ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครูวุฒิมาอยู่ที่ท่าเรือแหลมสิงห์นะครับวันนี้ครูวุฒิกำลังจะออกไปตกปลาทะเลกับเรือโชคบนทิพย์ไต่บันนะครับมากับของเพื่อน ตอนนี้กำลังขนของขึ้นเรือนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าวันนี้คืนนี้ครูวุฒิจะได้หมึกได้หมึกเยอะไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับกำลังสารวนอยู่กับการมัดเบ็ดครับนั่นครับพานขี้เขียวทักทายหน่อยครับสวัสดีครับพานครับ ครับนี่ครับคุณชานนท์ครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพครับนี่
นี่กบขี้เมาบอกว่า
นี่กบกบครับกบเมาทั้งวันครับกำลังสารวนอยู่กับการผูกเบ็ดครับคืนนี้เรามากับไต่บานครับเรือโชคมนทิพย์นะครับ
เมาทั้งวัน เออกบมาทั้งวันรู้จักไงอยู่
ขอให้สภาพน้ำเป็นใจนะครับคืนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้อะไรกลับบ้านบ้างโอเคครับ
ดูท่าแล้ว
ครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำครับที่เราเห็นอยู่ลิบๆนู่นแต่ตอนนี้เพื่อนผมนะครับคุณชานนท์ผจก ธนาคารกรุงเทพกำลังนะครับตกหมึกครับ แกแกถนัดทั้งตกเบ็ดจริงๆ ครับ บรรยากาศกำลังดีครับเดี๋ยวเรากำลังจะปั่นไฟไดหมึกกันนะครับ ภาวนานะครับช่วยผมภาวนาด้วยคืนนี้ขอให้มีเหยื่อเยอะๆนะครับพรุ่งนี้เราจะเข้าหมายหน้าดินกันนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังตกหมึกกันอยู่นะครับ อ่านี่มาดูเพื่อนผมครับคุณชานนท์ครับกำลังโศกหมึก บรรยากาศดีมากเลยครับลมแรงนิดหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าครูจะตกหมึกได้ไหม
จ่ายไปแล้วแม่ ห้องอะ เออไปกินข้าวปะไปกินข้าว เออ จะข้าว
เอาละครับตอนนี้ครูได้หมึกอีกแล้วครับมาดูกันตัวใหญ่หรือเปล่าผมผมถ่ายไว้แล้วคุณชนนท์ ผมถ่ายแล้วคุณชนนท์ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
ตั้งกล้องไว้แล้วครับ
อ๋อ
โอ้ตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียวครับ
สั่งไปแล้ว
นี่ครับหมึกหอมเอาไว้ล่อโฉมงามพรุ่งนี้เช้าครับ
คนคนแก่เลย
ครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไดหมึกนะครับตอนนี้มีปลาช่อน นะครับช่อนทะเลเข้ามาช่วยแล้วครับ
ใช่ป่ะอาจารย์
ขึ้นมาแล้วครับช่อนช่อนทะเลครับ
น้องมัน
ลงพี่ลงพี่กบลงพี่
ข้างล่างตัว ข้างล่างตัวมันก็เริ่มนะรอนั่นมันลอยตามมาน่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนกำลังเล่นอยู่นะครับ เมื่อกี้ไตเกี่ยวผิดไปทีนึงแล้วครับ
แฟนช่วง เดี๋ยว
อ้าวขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว
โอ้ยเกี่ยงสวยด้วยทะเลครับทะเล
เอาของพูดหน่อยของพูดหน่อยเอาทางพูดหน่อยเออ
ครับเท่ๆครับตัวแรกหมานๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาของกันเดี๋ยวผม
แกไม่เห็นหน้าไต่แล้วยกสูงขึ้นอีกนิดนึงโอเคแจ่มครับ
ช่างเตี้ยโดนอีกแล้วครับ
ไว้ไว้
ช่างเตี้ยโดนอีกแล้วครับ โอ้ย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 
เอาไปประมาณหกเจ็ดเมตรประมาณ
โอ้ดูคันซะก่อน
ลองของไปเองของที่จาน
ไหนอะขออยู่ไหนอะ
พูด ของของหลัง ติดขาติด
ไหนอะ
ขอนใหญ่เอาไปนะ
นี่ตรงนี้น้ำไม่ได้มาไว้นี่
หัวเรือหัวเรือ
นี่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 
อ๋อ
ตัดเลยได้ไหมเนี่ย สายเนี่ยตัดเลยได้ไหมเนี่ย
อุ้ยระวังระวังระวัง
ไอ้สายใครน่ะสายใครน่ะสายเยอะแยะนะ
ไหนเอามา
โอ้ยตกเบ็ดสองสามคนสายเยอะจัง
ไปก่อนปล่อยสายไปก่อนสายสายช่างมันสายช่างมัน
ตัดเลยนะ
ตัดเลยตัดเลย
เออ
โอ้ยสายผ้าด้วยตัดออก
อ๋อสายสายผ้าสายนั่น สายโย
ของใครเนี่ยมีว่า
เฮ้ยเก็บ
เอามานี่มานี่ เดี๋ยวผมเก็บเองผมเก็บเองนี่คือตอนนี้
สายปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
อุ้ย
อ๋อ
ฮะ
ช่อนช่อนช่อน
เอา
ไม่ใช่ช่อน
โอ้ยไอ้สากไอ้สาก
ไม่ใช่ช่อนไม่ใช่ช่อน
ตัวนี้ก็สิบอะ
น้าจะหัวทิ่มลงไปนะ
อืมไม่พอตายหรอกแค่นี้เชื่อ
เรามันอะไรอ่ะ
กูจะเข้ามึงเข้ามานี่ผมจะเล่นป่าแล้วไปไม่ได้
เออลบไปหน่อยลบไปหน่อยเดี๋ยวชี้เกี่ยวเสร็จจับมาวัดขึ้น
หน่อยลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย
นี่ ลบไปหน่อยเนี่ยคันคันเบ็ดอันเนี้ยใครเนี่ยออกไปหน่อย
ลบลบ
โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย
คนแตกเลย
โอ้ย
มันอยู่คนเดียวอะแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า
ค่อยๆใจเย็นอย่า
เกิดมาไม่มีค่าเลยใจนี้
ใจเย็นใจเย็นนะเตี้ย
จะโดนปล้น
ค่อย ไม่ต้องกวน
ไม่ต้องกวนเนี่ยไม่ต้องกวน
มันถึงขนาดนี้แล้ว
โอ้ยอะไร
เดี๋ยวสิบขึ้นนะวะ
สาก
แต่มันยี่สิบสามสิบมันดีกับเราเท่านั้นแหละ
ค่อยๆนะ นี่ช่อนไงช่อน
เออ
ช่อนช่อนไม่สา
ก่อนก่อน
อะไรวะ
มันยี่สิบสามสิบก็ดีเท่านั้นแหละ
โอ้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 
ไม่เอาเอาลบขึ้นไปไว้บนนู่นหน่อย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยหนัก
โอ้ย กล้ามขึ้นแล้วครับ
ใจเย็นลูกพี่
กล้ามขึ้นแล้วครับ
แค่ฉันมาเนี่ยฉันแค่นั้นนั่นที่เรานี่
โอ้
เนี่ย
ดูนี่ตัวอะไร
แล้วไม้ติดเล่น
วางวางไปใกล้พันนะเวลาลงเร็วๆอ่ะ สายเอ็นมันจะผันไปใกล้
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เอ็นวิ่งเราวิ่งเร็วมาก
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีหินนะ
เออไม่มีอ่ะ
ไม่มีหิน
มันป่าท่องเรืออย่างเดียวแน่ อุ้ยปูม่ามาด้วยเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครดักช็อตปูม่าน่ะ
ไอ้ขนาดนี้มันมีก๊อกสองทั้งเที่ยไม่ต้องห่วงนะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวนี้
ไอ้ขนาดนี้มันมีก๊อกสอง้
โอ ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองเรื่องปูม้า
อ่า นี่นี่
โอ
จัดการเอง
วิ่งเนี่ย้
ยตัวนี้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 
นี่นี่วิ่งเนี่ยวิ่งยาวดิ ฟาดเลยว่าทิ้งวิ่งก็น่าทิ้งเดี๋ยวตกน้ำ
ปลาตกใจเปล่า
เนี่ย
จากไปสักดอก
เอาวิ่งกันว่าเอาวิ่งกัน
โอ้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม โอ้ย
วิ่งวิ่งไปไม่ต้องด่วน
ไม่ต้องห่วงนะมันมีสองก๊อกนะไอ้ท่อนใหญ่อะ
มัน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 ไม่มีหินมันไม่มีหิน
ชอบใช่ไหมตัวนั้น
สายไม่มีนะ หินไม่มีไม่ต้องกลัว
เออเอาแล้วจุ่ม ไปไปกัน
ระวังอย่าให้สายมันพันไปไกลนะ
นี่ดูกองเชียร์ก่อนเนี่ยกองเชียร์ โอ้
ไม่ต้องไม่ต้องนั่นเลยเพราะเบ็ดช่างเตี้ยเขาสี่ตา
อืม
สองตา
เหรอ
ตาเล็กๆประสิบ
ติดแน่นะ ลอยมาสับเลยไม่ต้องสน
จึ๊บ
โอ้โห
เย้
แน่นอน
เนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้ย
แน่นอน
โอ้ยตัวนี้สิบขึ้นเว้ย
เดี๋ยวไปโอ้ยตัวนี้ดีกว่า
สิบกว่าสิบกว่า
เฮ้ยเออหนาว
โอ้ยโอ้ย
เออเท่าไรก็จะงามแล้วมัน
ไปแล้วมึง ลบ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 ก่อน
ลบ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 
มันลงไม่ได้ถัง
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มนะเดี๋ยวนะจะ
ตายแน่
โอ้ยโ
ต้องขอ
จับตัวอะไรเงี้ย
อ้ ยตอร์ปิโดบก
ร้อยเมตรเมตรให้แกไปส่งกันนะ
เออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
แล้วคน ครับตอนนี้เช้าแล้วนะครับเรากำลังโศกลูกปลากันนะครับลอย อินทรีไว้สองสายนะครับแล้วก็ โฉมงามสามสายนะครับตอนนี้เพื่อนกำลังโศกลูกปลาอยู่ครับช่างเตี้ยช่างเตี้ยขอได้มามองกล้องหน่อยครับเนี่ย
ผิดคาด
เดี๋ยวดูนะครับว่าเบ็ดโศกจะทำงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลมแรงนิดหน่อยนะครับลมแรงนิดหน่อย อันนี้เดี๋ยวก็ยังดีครับตัวเดียว เอาใหม่นะครับเอาใหม่
แต่กัดท้องไหมวะ แต่กัดท้องไหมวะเนี่ย
ปลาจตุรงค์นะครับ
นี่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 ให้หมอมั่งไม่เคยได้ปลากันแล้ว
ท้องแตกเลย
อะไร ไอ้งูหรืออะไร
งงงง
โอ้
อ้าวนี่ครับ
เอาล่วงน้ำไปหนึ่ง เอาล่วง
โอเคฟื้นแล้ว
นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆจะหล่นครับ
จะนั่งทำไมอ่ะ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
โอเคครับ
เติมเชื้อต่อ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโฉมงามตัวแรกจะขึ้นมาตอนกี่โมงนะครับโอเคครับ ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หินใหม่นะครับกำลังลงสายลอยอินทรีกัน เมื่อกี้อินทรีกัดไปทีนึงแล้วครับแต่หลุดรู้สึกว่าจะมีน้ำหนักมากด้วย อันนี้คุณชานนท์ครับกำลังปล่อย สายลอย ไร้สารตอนนี้ไร้สารครับไม่ได้ใส่ โฟม บรรยากาศดีครับผมกำลังจะเมา
หรือเมาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ขึ้นสูงครับขึ้นสูงใช้ได้
เปลี่ยนครับเปลี่ยนใหม่ไว้สายสายเบอร์สิบสองน่ะเบ็ดเบอร์สิบสองน่ะน่าจะช่วยอยู่
เย็บ
นี่ฉันตกเบอร์สิบสี่อยู่
หมึกครับหมึกหมึกได้เยอะครับ แต่ปลายังไม่ค่อยกัดโฉมงามตะคองยังไม่ค่อยมีเลยครับ นี่ครับหมึกหมึกได้เยอะครับหมึก แต่หนทางยังอีกยาวไกลครับ ครับตอนนี้นะครับ กบ เมาทั้งวันกำลังเล่นสละอยู่นะครับ
ตัวสวยเมื่อกี้
กระโดดโชว์อยู่นะครับ หัวก็เซิงวันนี้นะครับ สละ ตอนนี้มีแรงแล้วครับมีแรงครับเมื่อคืนเมาหน้าต่อยที่ผาย
ไอ้ลอกมันถอยหลังเองได้วะ เนี่ยเห็นป่ะมันถอยหลัง
เอามือลูดหัวมือลูดสายไว้หน่อยดิ
ไม่ใช่เบรกมันถอยหลังเองได้เนี่ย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 
บอกให้เอาหัวมือเลียสายไว้หน่อยอ่ะ
โอ้ยใครกินโน่นอินทรีกินโน่นตัวน่ะเห็นนี่หางอินทรี
เดี๋ยวเตี้ยเอาหัว
เร็วๆมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
รู้แล้วเห็นแล้ว เอาตัวนี้เกาะขึ้นได้ไหม
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เดี๋ยวล็อกตายแล้วลอกมันชอบออก
อืม
เอาหัวมือลั่นสายไว้หน่อย
มันไม่พอขาดแล้วมั้งปลา
อันนี้สาย
ค่อยๆเล่นไม่ต้อง
ตัวแค่นี้
เฮ้ย
ด่วน
ไม่ต้องดวน
สายมันสั่นๆเลยมันพันเปล่าวะ หรือว่าปลาจะกิน
อินทรีตัวนั้นอินทรี
ยกสายไว้ผ่านผ่านมันของยักเตี๋ยวเมื่อกี้
เดี๋ยวฉันจะยกขึ้นให้นะ
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่ายกเอามา เข้ามา
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยลอกฉันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เอาเอาสายเอาสายมาสายมา
ยุติน
เออ เออตัวสวยอันนี้จับยก
ยกถ่ายรูปเลยมาแล้วครับสละ
ถ่ายรูปให้ นี่ อ่ะนี่จับดิ
ยก สูงนิดนึงสูงนิดนึง
ละกำ
อ่ะจับจับ
ยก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 นั่นหน่อยดิ
จับนี่ผมจะถ่ายรูปให้
อ๋อ
ระวังระวังหล่น
เดี๋ยว
อ่าโอเคครับมองที่กล้องครับโอ
น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ด้วย
เคครับ กำลังเล่นสละมาอีกตัวหนึ่งครับอ่าการจิกของไต ไตบานชานนท์ถือมาหน่อยชานนท์เฮ้ยนะจะจับเบ็ดนะนะอย่าจับเบ็ดนะ
เบ็ดอ่ะเบ็ดอ่ะ
ไม่ล็อกจะสายสลิงไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะปล่อย โอเคครับนี่คุณชานนท์ครับเท่เลยงานนี้สละครับไซส์สี่โลแปดครับ
ตอนหน้าหายอ่ะ
โอเคครับ ครับตอนนี้โฉมงามกำลังกินครับ
โฉมโฉม
ครับโฉมงามครับผมไม่ได้ผมไม่ได้เล่นปลากับเขาเลยครับมัวแต่ถ่ายคลิป อันนี้คุณชานนท์ครับท่านเจ้าสัว
เฮ้ยมีตัวอะไรตามมามาแล้ววะ
ท่านเจ้าสัวครับกำลังเล่น
ใช่เปล่า
ตามหวยอะไรไม่รู้
เอาเลย นั่นจะไปเที่ยว
ไม่ใช่โฉม
ละใหญ่ละละ
อ่าไม่ใช่โฉมครับสละครับสละครับ
ละละ
ผมไม่ได้เล่นปลากับเขาเลยนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ
อ่ะไปก่อยเถอะ
เออ
ระวังตกระวังตก
ยืนให้ดียืนให้ดี
หันหน้ามาดูหน่อยครับนี่คนเล่นครับคูดไม่ได้เล่นอีกคูดถ่ายปลาอย่างเดียวบิดหน้าปลาหน่อยเออโอเคครับ
ให้ดียืน ยืนดียืนดีครับ โอเค
ครับตอนนี้ช่างเตี้ยกำลังเล่นปลาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ กินอยู่ทางท้ายเรือ คูดก็ทำหน้าที่ถ่ายวิดีโออีกไม่ได้เล่นอีก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นอินทรีหรืออะไร นะครับอินทรีหรือว่าสละเฮ้ย ทำไมเบาอ่ะ
วิ่งตาม
อ๋อ โอเคนะครับ โดดสะบัดหน่อย ดูหน้าคนถ่ายครับดูหน้าคนถ่าย ไม่ใช่ดูหน้าคนเล่น
วิ่งสวนกันมาเลย
สายยังอยู่ไกลๆนู่นครับ อ่ะครับน่าจะเป็นสละ โอเคครับสละอีกหนึ่งตัว
เหงา
ขาขานะยาก
อุ้ยเป็นลุมนะ
เออดี มามา
เดี๋ยวตามไปเองช่วยไฟตาม
อย่าดิ้นสิลูกอย่าดิ้นนี่เดี๋ยวพาไปอยู่ในห้องเย็น อ่าตัวที่สองกินครับวันนี้ไต่เล่นเองครับแล้วครูก็เป็นคนถ่ายอีกแล้วครับว่าไม่ได้เล่นปลาเขาเลยสงสัยจะต้องเล่นแล้วแล้วครับ
มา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 
ถ่ายทีนะถ่ายทีผมเล่นเอง
จัดจัดแล้วหน่อย
โอ้ยตัวตัวนี้หนักนี่ด้วย
ไปอินซีเนี่ย
ดึงแรงขนาดวิ่งตามมายังกระชากเลย
เสีย
น่าจะเป็นอินซีครับตัวนี้ หลังจากที่เพียรพยายามมาตั้งแต่เมื่อเช้า
เอาสายเอ็นกลับมาให้หมดก่อนไปอยู่ประมาณข้างหน้าตรงน้ำอ่ะ ร้อยต่อ อยู่ประมาณน้ำอ่ะ
ปล่อยสายไปไกลมากครับประมาณร้อยเมตร
กา ก็ไอ้ร้อยร้อยต่อถึงยัง
โอ้อัดด้วยความขมักเขม้น
ร้อยต่อร้อยต่อร้อยเมตรอ่ะ อ่าได้แล้ว อัดแล้ว
มาดูกันนะครับว่าตัวเนี้ยจะเป็นอินทรีหรือเป็นสละ
พอเราบอกเฮ้ยเอาแล้วรุด
มาแล้วครับท่านท่านเจ้าสัวมาให้กำลังใจอยู่ข้างหลังครับ
นะ
มาถือกล้องให้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นกล้องมา
ท่านท่านเจ้าคณะภาค
มาเล่นกล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวนี้น่าจะตัวโตอยู่ แต่เมื่อก่อนไอ้ไหนฉันทำหลุดกัน
ตกเรือครับ
มีเถียงวะ เถียงไหม ไม่เถียงครับ
เดี๋ยวผมเตะ
ยังเด็กอยู่
ยังอีกไกล
เดี๋ยวผมจะเตะ
ยังอีกไกล
นะครับท้ายเรือมีตลาดนัดอีกแล้วครับ
ยืนยืนขาตายนะ
ตลาดเดินอีกแล้ว
หมดสติไทยครับ
อมอยู่ อย่าบอกไอ้หละไอ้หละก็ตัวโตหรอก หนักมากเลยแก ตอนมันวิ่งตามมา ลอยต่อยสาย
ยังเห็นแต่น้ำทะเลสีเขียวครับยังไม่เห็นปลาเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วสีขาวๆเงินเงิน
มาแล้วคร
ไอ้หละใหญ่บ้างัน่ะ
บ
ลายเป็น
รอละ
ตัวนี้มีไซส์พอสมควรครับ
ไอ้หละใหญ่
สละ
โอ้
ตรงนี้เอง
เรียบร้อย
หลุดไปแล้ว
หลุด
ตลาดนัดแตก
ตลาดแตกครับครูอ่อนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับครูก็เป็นคนไทยแล้วครับครูไม่เล่นแล้วครับเมื่อกี้ครูเล่นหลุดไปตัวนึง
แต่กลับบ้าน
ไม่เอาแล้วครับให้ช่างเตี้ยมั่งครับเขาฮอตครับตอนนี้ โยกหน้าสั่นเลยครับไข่สีกับแคมเรือโอ้ย ก็จะยิ้มก็ไม่กล้ายิ้มครับ
เออ ส้มส้มเลย หน้ามืดไปเลย
มีเถียงครับอันนี้มีเถียงมีเถียง
ก็เห็นก็มีเถียงเมื่อกี้ก็เถียง
ส้ม
วินมันเข้าเลย ฮะ วินเข้ามาเลย วินเถียงไป
ทำอะไรกันเนี่ย บ้านไม่อยู่
ไม่เอาแล้วครับเดี๋ยวทำของเขาหลุดอีก
ตากแดดทำไมเนี่ย
ครู ใจจะเกี่ยวอยู่แล้วเหลือประมาณศอกเดียวจะถึงอยู่แล้วสะบัดหลุดเออกำเวร เขาให้มาถ่ายวิดีโออย่างเดียวครับวันนี้ ตามด้วยน่าจะ
วินอย่างเดียวแล้วไม่ต้องสนแล้ว
น่าจะสละครับน่าจะสละมองมองดู
สละ แม่งออกอย่างนี้อินซี
นะ
ตัวเนี้ย
นี่ครับสายคนเก่งเราครับนี่ครับไตบันนะแฟนสวยด้วยครับ <laughs>
แล้วเขาว่า
ยังไงก็ฝากนะครับไตบันครับเรือ
แล้วเขาว่าเร็วนะ
สายมือหนึ่งของเมืองจันทร์นะครับ ติดตามได้ในเพจใน เฟซบุ๊ก ได้เลยครับ
ครับ
ครับสละอีกแล้วครับเออก็อย่างดีครับสละเรื่อยๆครับ
ฮัลโหล
โอเคครับ ครับเล่นอีกแล้วครับ <laughs> ปลาเล่นเบ็ดอีกแล้วครับตอนนี้คุณคุณคุณชานนท์ครับ เหมือนเบาครับเบาเหมือนไม่มีตัว
เบาเนาะ มันวิ่งสวนมาแบบเมื่อกี้
เบาเหมือนไม่มีตัวครับ
อัดเข้ามาเลยมี เฮ้
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอ่ะผมจะปิดนะครับไม่อยู่ครับ
จอดขวางนี่ใหญ่อะขวาง
ครับผมตอนนี้เกือบสี่โมงแล้วนะครับนี่ครับปลาที่คูดได้มาปิดทริป
ไอ้ช็อตอะขวาง
นะครับขอบคุณเรือ ไต่บันนะครับไต่บันใครสนใจก็โทรมาจองกันได้เลยนะครับตอนนี้เราได้ปลาพอสมควรครับทั้งหลุดทั้งขาด ครับผม ยังไงก็ติดตามฝากติดตาม YouTube ในช่องของครูวุฒิด้วยนะครับ Wutt Fishing กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวครูวุฒิจะทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอกับเพื่อนๆต่อไปในโอกาสข้างหน้านะครับ คลิปหน้าน่าน่าจะไปเขื่อนสะพานหินนะครับเดี๋ยวติดยังไงฝากติดตาม ช่องของครูวุฒิด้วยนะครับสวัสดีครับ